ตอนนี้บรรยากาศตอนเย็นนะครับทุกคน นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ ฟาร์มแกะ ตัวน้อยๆนะครับ น่ารักน่ารักนะครับ โอ้ นี่คนมาเที่ยวเยอะมากเลยนะ แกะน่ารักน่ารักนะครับ นี่ฮะ โอ้โห มีสองโซนด้วยนะครับ
ไปหาตรงนั้นได้ไหม
อืม
ไปเลยค่ะไปเที่ยวปีเดียว
โอ้โห ทุกคนดู สุดยอดเลยฮะ เนี่ย โอ้โห เนี่ย บรรยากาศนะครับ โอ้โห แกะเต็มเลยนะฮะ แนะนำให้มาตอนเย็นนะครับ เพราะว่าเขาจะมาให้อาหารตรงนี้นะครับ เนี่ย โซนนี้ก็มีนะฮะ นี่ โอ้โห นี่ น้องๆฮะ เออ <laughs> อื้อหือ เดี๋ยวมาแล้ว มาแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้ อื้อหือ แกะน่ารักน่ารักครับ เต็มเลยครับ อืม นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะวันนี้นะครับ เนี่ย เฮ้ยน่ารักน่ารัก
โอ้ มือมันสักเตือน
<laughs>
มามามึงไปไหน
นี่ฮะ
จะอุ้มลูก เอาเอากล้อง
อื้อหือ
ใส่หมวกนะ
แกะเยอะมากเลยครับ
เออกินเยอะนะเขาอ่ะถ่ายเลยอย่าอย่าโดดอย่าโดดนะ ถ่ายแย่ตัวนี้มันไม่ถ่ายกูอีกโทรศัพท์
<laughs> ถ่ายแบบเรียวๆนะครับ
อ๋อ โอเคมาไว้ท้ายนะเพื่อน
มันมีความ
เวิร์น เวิร์น เวิร์น
อืม
ทำไมเป็นอย่างนี้
เนี่ย คนเยอะมากครับทุกคน ตอนนี้ปล่อยแกะน้อยด้วยนะฮะ นี่ป้ายนะครับ อืม อุ้มได้นะครับ นี่ฮะ แต้มตัวนี้ไหม แต้มตัวไหนนะ เนี่ย เออ นี่ฮะ
เดี๋ยวเรามาต่อแถวเขานี่เร็วลูก แถมมานี่เร็ว
อืม